เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณมันทนา พรหมฤทธิ์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่ง เป็นประธานในการมอบเงินทุนยังชีพให้กับบุตรที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสที่ทุพพลภาพของกำลังพลกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่ง เพื่อให้คู่สมรสกำลังพล ที่ทุพพลภาพได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างถูกต้องเหมาะสม สำหรับบุตรที่มีความต้องการพิเศษ สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและครอบครัวคลายความกังวล ในการดูแลบุตรที่มีความต้องการพิเศษ ทำให้มีขวัญกำลังใจดีขึ้น ณ อาคารสโมสรศรีอุทัยกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่ง โดยมีสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งร่วมกิจกรรม